คณะกรรมาธิการตำรวจได้มอบหมายให้ดิฉันลงมาตรวจเยี่ยมในพื้นที่มุกดาหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆนายในวันนี้ จะมารับฟังถึงปัญหาและอุปสรรคที่พี่น้องข้าราชการตำรวจนั้นต้องเผชิญอยู่
คือวิทยุของตำรวจเนี่ยที่หลวงให้มาก็มีแต่มันก็นานมากถ่านมันก็หมดสภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้การได้ตำรวจก็ต้องพึ่งพาตนเอง
รู้ว่าด่านมีปัญหาที่ว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวทางกรรมาธิการจะรับเรื่องนี้ไป ยังมีหลายพื้นที่ที่ต้องตั้งด่านแต่ไม่สามารถทำตามได้ครบทุกอย่าง เพราะว่าอุปกรณ์ยังขาดแคลนอยู่นะคะ
ผมเองก็ต้องการที่ทำให้ด่านชายแดนของจังหวัดนครพนมเป็นเป็นด่านที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความมั่นอกมั่นใจ ในขณะเดียวกันพวกเราก็ต้อง รักษาไว้ซึ่งระเบียบกฎหมายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ขอบคุณท่านรองประธานนะครับที่ที่กรุณาได้มาเยือนนครพนมและก็มุกดาหาร
สิ่งที่กรรมาธิการเนี่ยเพิ่งเข้าในที่ประชุมที่จะผลักดันก็เรื่องของโซลาร์เซลล์ทุกพื้นที่โรงเรียนตชดที่ดิฉันไปเยี่ยมมาเนี่ยปัญหาของเรื่องไฟฟ้าที่ขาดแคลนเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอ ประสานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้ว ที่จะของงบประมาณจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยนี่คือสิ่งที่พยายามจะดำเนินการสำหรับปีงบประมาณ หกห้า อยู่ มาขอบคุณในการทำงานที่หนักแน่นและเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน ทราบดีค่ะว่าท่านทำงานอย่างหนักเพื่อป้องกันประเทศชาติของเรา โดยเฉพาะยาเสพติดก็อยากจะขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจในการทำงานที่หนักแน่นของพวกท่านทุกคน